เราเชียบ
มีข้าวเหนียว มีมะม่วง เอ้ยมะม่วง <laughs> มีกล้วย
มีกล้วย มีกล้วย
แล้วก็มีใบ ยอดมะใบมะพร้าวนะคะ
ใบ เอาอันอ่อน
ใบอ่อน
เขาจะว่ากูได้ลงผิดไป แอนเอ้ยแอนเขาจะว่าตี สำเร็จแล้ว
แล้วก็ห่อยังไงนะคะ
เป็นข้าวต้ม ใบมะพร้าว
มีดคุณใหญ่มากเลยนะคะ โชว์ผลงานหน่อย
ห้า
โชว์ นะโอ้โห โอ้โห ห้อย
ฮึ่ม